It's time to look back.
หมดความมันในแบบฉบับบทเพลงซาวในยุค เก้าสิบ อ่ะ พัก บทเพลงมันๆเดี๋ยวเราจะตัดเข้าสู่สกู๊ปพิเศษ นะครับให้แฟนๆได้ชมกันบ้างนะครับเพื่อเป็นการสลับบรรยากาศเดี๋ยวเอาช่วงแรกนี้อย่างแรกเลย เด็กๆมันวุ่นวายใหญ่ วิ่งมาตะบอกเมื่อไหร่มูเด้งจะมาสักทีอ่ะไอ้โบ๊ทกับไอ้นายขุนแผนก็ทดลองนมตามมี่อยู่แล้วนะมึงอ่ะเอา สกู๊ปพิเศษแรกให้เด็กๆดูก่อนหมูเด้งเอาเอาเลยโบ๊ทพร้อมยัง สลับสับเปลี่ยนมาแล้วนะเด็กๆตามคำขอหมูเด้ง โอ้โห กำลังดังนะหมูเด้งเนี่ย มึงเปิดเบาๆไอ้โบ๊ทเดี๋ยวลำโพงพังที่พ่ายหมด หมูเด้งนี่มันมือร้อนนะฮะ อันนี้เด็กๆนะจอนบอกชอบหมูเด้งมาแล้ว ไม่ไหวอะตอนนี้ส่วนซับเข้าเคี้ยวรถติดยี่สิบกิโล กว่าจะได้เข้าไปดูหมูเด้งไม่ไหว ค่าเวลาสลับ ดูขุนแผนมาต้องครบเครื่อง มาถึงแล้วก็หาที่ดูกันให้ถนัดดูตรงไหนก็ชัดเพราะว่าจอ iMac ตอนนี้หมูเด้ง <laughs> อยู่ทางบ้านก็รีบมาครับ ใครมาช้าไม่ได้ดูของดี นี่แค่ออเดิร์ฟเดี๋ยวเธอลำใหญ่ฉุดไหม ใหญ่ทั้งหมด
Move to the left, move to the right, shake it, shake it.
ขอขอบคุณแฟนๆที่มาให้กำลังใจ ยังไม่ได้ไขเขียนชื่อลีฟเลยตอนนี้อยู่ในช่วงหมูเด้ง สวยหมูเด้งแต่ใจพาย มันไม่ยอมออกจากกระมัง
This little hippo's a viral star.
เอามาให้เด็กๆได้ดูอุ่นเครื่องกันก่อน วันนี้เต็มที่ โอ้
Move to the right.
ดุนอะไรด่วนบอกว่า เต็มที่ไปเลย
She plays in the water, soaking in the sun.
ย้ายออกมาฉายที่ลานปูนแห่งนี้ ดูก็แบบถนัดถนัด
Swoop, swoop around, join the dance, we'll make you jump and bounce.
อยู่ในช่วงสกูปพิเศษหมูเด้ง ค่าเวลา ให้คุณนุคุณน้องได้ดูกันก่อน ไอ้โบสกับไอ้นายมึงลงแต่เศร้าหน่อยเล่นหนามเดี๋ยวเด็กดูก็เสียผู้ใหญ่ชิบหายหมด มันต้องให้ดูหมูเด้งเอออย่างอื่นเด้งเดี๋ยวค่อยเปิดดึกๆอ่ะพอก้อนหมูเด้ง ยังไม่ได้เปิดเพลงพอๆเลยสักเพลงหนึ่งตั้งแต่เย็นเรียกว่ากว่าจะเสร็จก็ห้าโมงก็เลยเปิดเพลงซาวกันมายาวๆช่วงนี้เพื่อให้บรรยากาศได้รสชาติหวานๆกันบ้างเราจะเปิดบทเพลงเพราะๆบทเพลงใหม่ๆสักสองผลงานเพลง เป็นบทเพลงลูกทุ่ง และก็มิวสิกวิดีโอซึ้งๆที่มีความหมายเอามาฝากแฟนๆสำนักขอ บทเพลงนี้